เรื่องคือผมประสบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์เมื่อ 8 ปีที่แล้วครับ สมัยก่อนขี่ Enduro ก็แต่ไปล้มถนนดำนี่แหละครับ
ก็คือไม่ได้ล้มในสนาม
ไม่ได้ล้มในสนามครับ ใช่ครับ
อันนี้ถ้าไม่ใส่หมวกก็น่าจะแย่กว่านี้ไหมพี่
น่าจะตายแหละครับ <laughs> น้องชายผมเขาแต่งซื้อมาแล้วเขาแต่งไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ แล้วผมโทรไปปรึกษาเขาเรื่องว่า เพราะว่าผมจะออก Horizon 300 SR เพราะเขาใช้อยู่แล้ว ผมก็เลยโทรไปปรึกษาเขาว่าโช้คใช้ของอะไร ของแต่งใช้อะไรอะไรเงี้ยเพราะเขาแต่งไปเรียบร้อยแล้ว คุยไปคุยมาก็คือพี่มาเอารถผมเลย
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมป่าน BoxZa Racing วันนี้จะพามาดูรถพรีเมียมสกูตเตอร์ครับ Alpha Volantis Horizon 300 SR รุ่นนี้เป็นรถสกูตเตอร์ดีไซน์สปอร์ตครับ ขับขี่คล่องตัวใช้งานง่ายครับ โดยวันนี้ผมได้นัดพี่เจ้าของผู้ใช้งานจริงครับสำหรับ Horizon 300 SR แล้วก็รถเขาไม่ธรรมดาครับ สุดมากๆครับ จุดไหนแต่งได้ พี่เขาแต่งทุกจุดครับ เดี๋ยวเราไปเจอพี่เขาเลยดีกว่าครับ นัดไว้ที่ร้านกาแฟใกล้ๆครับ ไปกันครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Adapt Coffee Bar ครับ ย่านพัฒนาการครับเฮ้ย ได้ยินเสียงท่อรถเขาครับ พี่เขามาพอดีครับ คันที่ผมนัดไว้ เดี๋ยวรอเลยแป๊บหนึ่งอึดใจเดียวครับ สวัสดีครับพี่บุญครับ
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวแนะนำตัวเพื่อนๆสั้นๆหน่อยครับ
ครับผมบุญครับผมเอกพลอยู่วิจิตรครับ
มาไกลไหมพี่
มาใกล้ๆครับผมหลังบ้านแค่นี้เองครับ
บ้านอยู่แถวนี้อยู่แล้วไปพี่เดี๋ยวไปกินกาแฟกันสักแก้วแล้วค่อยมาพูดถึง
ใช่ครับผม ได้ครับ
Horizon 300 SR ของพี่ว่าแต่งอะไรไปบ้างไป
ได้ครับผม
โอเคครับ ผมมาอยู่กับพี่บุญแล้วครับ เจ้าของ Horizon 300 SR คันนี้ เดี๋ยวให้พี่บุญแนะนำตัวอีกรอบครับ
ครับผมสวัสดีครับผมบุญครับผมเอกพลอยู่วิจิตรครับ
ทำไมพี่ถึงเลือก Horizon 300 SR คันนี้ครับพี่
ผมชอบเพราะว่าทรงมันสวยครับ
ครับ
เรียวเรียวเพียวๆตามที่แบบไม่ชอบแบบอ้วนๆเทอะทะเทอะทะอะไรเงี้ยครับ
อันนี้พี่เห็นคือเห็นเป็นตัว SR หรือเป็นตัว
SR ครับ
standard ก่อน
SR ครับ
คือถูกใจ SR เลยใช่ไหมครับ
SR ครับใช่ครับใช่ครับเพราะตอนแรกจะเห็นแต่ตอนเป็นออกเป็น standard มาก่อน
ครับ
ยังไม่โดนแต่คือมันพอมันมีเป็น SR มัน
ที่แบบมันมี fairing ของแต่งนู่นนี่มาเพิ่มเข้ามาโดนใจเลย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ โดนใจเลยครับ
อันเนี้ยพี่บุญเห็นรถ Horizon 300 SR จากที่ไหนก่อนเลยถึงแบบเฮ้ยไม่ได้การแล้วเราต้องมีมั่งละ
เห็นจากสำนักมูนอายก่อนครับ
อ๋อ
มูนอายเขาแต่งมาทำเป็นรถแข่งผมเห็นแล้วใช่เลย
ใช่เลยใช่ไหมพี่
<laughs> ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ต้องเล่าเพิ่มเติมก่อนแล้วมี detail อยู่แล้ว
ครับ
ได้มาอย่างไงครับ
คันนี้เป็นรถน้องชายผมเขาแต่งซื้อมาแล้วเขาแต่งไว้เรียบร้อยแล้วล่ะแล้วผมโทรไปปรึกษาเขาเรื่องว่าเพราะว่าผมจะออก Horizon 300 SR เพราะเขาใช้อยู่แล้วผมก็เลยโทรไปปรึกษาเขาว่าโช้คใช้ของอะไรของแต่งใช้อะไรอะไรเงี้ยเพราะเขาแต่งไปเรียบร้อยแล้วคุยไปคุยมาก็คือพี่มาเอารถผมเลย
ก็คือจากตอนแรกจะปรึกษากลายเป็นว่าเฮ้ยเอาลองไปขับดูก่อนดีไหม
ใช่ครับ ใช่เพราะว่าผมแปลงสวิตช์อะไรมาไว้ข้างซ้ายหมดแล้วพี่ เหมือนทำไว้รอพี่เลยคันนี้
อ๋อเหมือนทุกอย่าง
ใช่ครับประมาณนี้
มันรอเราเพื่อไปเอามาใช้งานเลย
ใช่ครับ
อันนี้ต้องให้พี่บุญเล่าเล็กน้อยครับทำไมพี่ต้องย้ายประกับคันเร่งมาฝั่งซ้าย
เรื่องคือผมประสบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์เมื่อ8 ปีที่แล้วครับสมัยก่อนขี่เอนดูโรก็แต่ไปล้มถนนดำนี่แหละครับ
ก็คือไม่ได้ล้มในสนาม
ไม่ได้ล้มในสนามครับใช่ครับแขนขวาใช้ไม่ได้แต่พอหายแล้วด้วยความที่แบบเลิกไม่ได้ครับ
คนขี่มอไซค์เนาะ
ใช่ครับ <laughs> ก็เลยลองดูลองย้ายดูว่ามันขี่ได้ก็โอเค
อยากให้แนะนำเพิ่มเติมครับก็คือในเมื่อเราเคยเกิดอุบัติเหตุมาแล้ว
ใช่ครับ
ก็อยากให้ฝากถึงเพื่อนๆครับว่า
ก็ฝากถึงเพื่อนๆว่า
พี่มี คำแนะนำยังไงบ้างเวลาขับขี่บนถนนทั่วไป
ก็ขับรถให้ถูกต้องตามกฎหมายแล้วครับหมวกกันน็อกให้ใส่เพราะว่า
ใช่
ผมอะซีกขวาทั้งซีกเลยแขนขวาเท้าขวาแต่หน้าผมไม่เป็นไรเพราะผมใส่หมวกกันน็อก
อันนี้ถ้าไม่ใส่หมวกก็น่าจะแย่กว่านี้ไหมพี่
น่าจะตายแหละครับ <laughs> เพราะว่าหมวกกันน็อกแตกเพราะมันล้มแบบสไลด์ไปกับพื้นแล้วเราไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> คือ อันนี้ก็คือประสบการณ์โดยตรงครับก็เชียร์ว่าอุปกรณ์ป้องกันน่ะแม้จะหนักแม้จะแบบรู้สึกไม่เท่เป็นภาระแต่มันช่วยป้องกันชีวิตครับ
ครับผม ใส่เลยครับ ใช่ครับใช่ครับ
เบสิกหมวกกันน็อกต้องมีครับ
หมวกกันน็อกต้องใส่ครับใกล้ไกลใส่เลยครับ
แล้วก็เชียร์ให้เป็นมีมาตรฐานหน่อยนะก็คือแบบ
ขอให้มีมอกครับ
มีมอกเป็นอย่างน้อยครับเพราะ มันคุ้มค่าที่จะ
ชีวิตนะครับใช่ครับชีวิตเรา
ชีวิตเราอ่ะจริงๆ อันนี้พอได้มาจากน้องใช่ไหมพี่เลขไมล์ได้มาเท่าไหร่ถ้าอย่างเงี้ย
1,500ครับตอนนั้นที่ได้มาลดประมาณสักเดือนกว่าๆได้
โห ตอนแต่งของเขาของน้องพี่ก็คือแต่งสุดเลยไหมหรือประมาณหนึ่งครับ
สุดแล้วนะ
ก็ใส่มาครบ
ก็คือครบแล้วใช่ครับเหลือแค่ทำแค่ข้างกับเครื่องอย่างเดียว
ก็เรียกว่าคือสำเร็จรูปมาเกือบสำเร็จคือเดิมๆอะรถเดิมๆ standard ของ SR ตัวนี้มันก็สวยอยู่แล้วแต่ก็เอามาปรับบางจุดบางอย่างให้มันพาวไปอีกให้มันดีไปอีกใช่ไหมพี่
ใช่ครับแต่พอแต่งมาแล้ว ใช่ครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาลง detail ของเล็กน้อยพี่
ครับ
อย่างแรกเลยพี่ที่พี่บอกน้องเขาย้ายประกับคันเร่งมาเพื่อเราแล้ว
ประกับเนี่ยผมมาย้ายเอง
อ๋อ
อ๋อประกับเนี่ยผมมาทำเองแต่ว่าชุดสวิตช์อะไรเนี้ยย้ายข้างซ้ายมาแล้วใช่ครับสวิตช์ก็เป็น Honeywell มามันก็สตาร์ทข้างซ้าย
ครับ
ทุกอย่างอยู่ซ้ายหมด
คือเหมือนทุกอย่างมันเกือบจะถูกต้องแล้วแค่เราย้ายมา
เกือบแล้วอีกนิดเดียวก็คือเหลือแค่เอารถมาแล้วก็ย้ายสวิตช์ย้ายประกับมาแค่นั้นจบเลย
อย่างคันนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งเลยก็คือ คันเร่งครับอยู่ฝั่งซ้ายครับอันนี้แบบยืนดูตัวแรกเฮ้ยไม่ธรรมดาครับอันนี้คือพี่เขาย้ายมาครับ
<laughs>
ของแต่งอย่างอื่นถ้าต้องคุยกันพี่คือพี่ให้ความสำคัญเวลาแต่งรถอะพี่จะให้ความสำคัญกับอะไรก่อนเป็นอย่างแรก
ช่วงล่างครับผมจะทำเริ่มจากโช้คก่อนเลย โช้คหลังโช้คหน้าแล้วก็ค่อยมาไล่เบรกปั๊มล่างปั๊มบนอะไรเงี้ยครับ
ก็คือเน้นขับดีก่อนเลย balance ดีรถทรงดีช่วงล่างดี
ใช่ครับเน้น balance Alpha 300 SR เนี่ยผมชอบตรงที่ว่าพอมาขับแล้วเนี่ย
ครับ
รถมันขับดีมากครับคือไม่เมื่อยขับไกลๆผมว่ามันไม่เมื่อยเลยไม่เหมือนหรือมันเหมาะกับสรีระผมก็ไม่รู้นะแต่คือมันไม่เมื่อยใช่ครับเต็มที่ก็อาจจะปวดตูดแต่ว่าหลังเหลิงขาเขอไม่เมื่อยไม่เหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างนี้ครับใช่
มัน <laughs> ครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวเริ่มที่โช้คหลังกันพี่ Öhlins สีทองเด่นเห็นแต่ไกลแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็โช้คหลังก็จะเป็นของค่ายอื่นเอามาแปลงเอาเพราะว่ามันไม่ได้แปลงยากมากขอแค่ความสูงเท่าเดิมแค่นั้นเอง
อันนี้คือความสูงเท่ากันเลย
ความสูงเท่าเดิมครับใช่ครับใช่ครับ
ก็แสดงว่าแปลงแค่หูโช้ค
หูอย่างเดียวครับใช่แค่นั้นเลย
ง่ายเลย อันนี้โช้คปรับได้ หลายค่าเลยใช่ไหมพี่โหลด compression rebound
ปรับได้ครับก็พี่มันจะมีตัวปรับ preload มาให้ตัวของแต่งที่เป็นตัวปรับ preload มาด้วยครับแต่คือด้วยความที่มันไม่ตรงรุ่นก็คือมันอาจจะมีกระด้างบ้าง
สวยเลย ครับ
นิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรหวังว่า Öhlins จะทำตรงรุ่นมาสักทีอะไรเงี้ย
อันนี้รอติดตามครับและข้างหน้าพี่ข้างหน้าก็ใส่เหมือนกันครับ
ข้างหน้ามันเป็น Showa ครับมันเหมือนเป็น universal ที่เขาทำออกมาคือเอามาแปลงใส่ได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็แปลงแผงคอล่าง
อันนี้แปลงยากไหมพี่
ทำแผงคอล่างอย่างเดียวครับไม่ยากครับไม่ยากไม่ยากผมให้ช่างที่เพื่อนผมที่
นะ
Öhlins
อ๋อเหรออ๋อครับ
เซตให้ใช่ครับ ถือว่าโอเคแต่มันก็ได้ feeling รถสนามมากกว่าใช้
แข็งหน่อย
ปัจจุบันอะไรเงี้ยครับใช้แบบถนนมันก็อาจจะแข็งๆหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ
ใช่
ในส่วนของระบบเบรกพี่เอาที่คาลิเปอร์ก่อนล้อหน้าพี่เป็นโบ้แล้ว
Brembo ของ S1000 ครับ
พันเลย
ใช่ครับอันนี้เป็น Brembo S1000 แปลงใส่เอา แล้วก็ข้างหลังเป็นปั๊มเดิมกัดลายแล้วก็ ปั๊มบนซ้ายขวาเป็น Brembo เหลี่ยม
อันนี้ขอวนกลับมาที่คาลิเปอร์ล่างด้วยมันเป็น radial mount
ใช่ครับ
มันต้องสร้างหูจับใหม่ไม่ใช่
สร้างหูใหม่ครับกึ่งใหม่
กลึงใหม่ซึ่ง
ใช่ครับ CNC ใหม่เอา
แสดงว่าการแต่งอ่ะไม่ยากไปลงกลึงเพื่อสร้างหูจับ
ใช่ใช่ใช่ด้วยความที่ว่าน้องชายผมแมนเขาเป็นช่าง
ได้เลย ครับ
อยู่แล้วมีโรงกลึงของตัวเองก็คือ
ง่ายเลย
ทำเองได้หมดเลย
อย่างนี้แสดงว่าถ้าใครอยากใส่ปั๊มตัวนี้แล้วก็อยากได้ขาจับก็ติดต่อหาน้องพี่ได้คือมันสำเร็จรูปเลยได้เลยเพราะมีแบบอยู่แล้วด้วย
ได้ครับไปที่แมนได้เลยครับ ใช่ครับได้ครับ ใช่ครับ
พวกสายก็เป็นสายถักปลดเร็ว
สายถักวาล์วปลดใช่ครับ
ล้อวงล้อ
ล้อก็เป็นของแบรนด์อื่นวางแปลงใส่เอาครับใช่ครับ
ไซส์เท่าเดิมเลย
ล้อก็แปลง เท่าเดิมครับ12 นิ้วเท่าเดิมเหมือนกัน
มีอีกเล็กน้อยพี่ปั๊มหลังอันเนี้ยส่วนตัวเลยคาลิเปอร์หลังอย่างเนี้ยมันคือการกัดลายใช่ไหม
กัดลายครับไปกัดลายเอาแล้วก็กัดลายแล้วก็ทำสีใหม่
ส่วนปั๊มบนอย่างที่พี่บอกเป็นอะไรนะพี่ขออีกรอบนึง
Brembo ครับ Brembo เหลี่ยมเขาเรียก Brembo เหลี่ยมใช่ครับ
เหลี่ยม ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
ซ้ายขวาใช่ครับ
ตัวก้าน
ก้านเหรียญ
เหลี่ยม
ปรับได้
คือมันจะแยกออกจากกัน
ใช่ครับถ้าเกิดมันจะมีก้านเดิมของมันปรับไม่ได้มันจะมีรุ่นที่เป็นก้านเหรียญก็คือสามารถปรับระ
ปรับระยะ
ยะเบรกได้ใช่ครับ
ก้านเบรกได้
ใช่ครับ
มีเรื่องนึงครับมีการสะบัดด้วยเล่าการสะบัดสักเล็กน้อยพี่
กันสะบัด กันสะบัดเป็นของสกอตแต่ว่าติดหลอกครับ
อ๋อติดหลอกเหรอ
<laughs> ติดหลอกครับเพราะว่าถ้าเกิดจะติดใช้จริงมันจะต้องติดอีกข้างหนึ่งหรือว่าถ้าจะใช้จริงก็เป็น Öhlins อะไรอย่างนี้ใช่ครับ
อ่าครับ อันนี้เน้นความสวย
ใช่ครับ
ไม่ต้องดัดแปลงอะไรมากมายใช่ไหมพี่อันนี้
ใช่ครับ
ก็แค่หาจุดยึดเข้าไปให้โชว์ออกมา
ใช่มีแค่จุดยึดเองเพราะว่าถ้าเกิดจะโยงขามาท่านี้สกอตมันใส่ไม่ได้
มีที่เห็นอยู่ท่อเป็นของอะไรพี่ท่อแต่ง
ท่อเป็น Vance and Hines ครับแล้วก็เป็นของอีกแบรนด์หนึ่งเอามาแปลงใส่อีกเหมือนกันเสียงมันจะออกคล้ายๆปลายแนวท่อแท็บอย่างนั้นนะครับ
อ่าครับ เรื่องพวกวิ่งก็วิ่งปกติไม่แบบ
ปกติเพราะว่าผมทำรถไม่ได้เน้นขี่เร็วอยู่แล้วครับเอาเน้นทรงอย่างเดียวใช่ครับ
อ๋อเน้นขับสนุกแถวบ้านเพลินๆ
ใช่ครับผม
มีจุดไหนอีกที่ผมยังไม่ได้ที่พี่แบบอยากนำเสนอไหมมีพวกชุดบนเป็นประกับอย่างเนี้ยประกับคันเร่งก็เป็นของ
ประกับ Active ครับ
Active
ใช่ครับ
ปลอกแฮนด์เป็นโดมิโน
ใช่
มีการไล่สายหลอดน้ำหล่อเย็นใหม่ใช่
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับใส่ของแฮมโก้ไปกองก็แปลงใส่ของเอาของเฮอริเคนมาแปลงใส่เอา
แสดงว่าจริงๆอ่ะของแต่งอ่ะมันสามารถ มีเยอะมากๆแล้ว Horizon 300เนี่ย
เพราะว่าเหมือนจะเอายี่ห้ออื่นมาแปลงใส่ได้หลายอย่าง
ครับ
ใช่ครับประมาณนั้น
แล้วก็คือที่บอกว่าแปลงได้แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงคือ
ใช้งานได้ครับใช้งานได้ดีด้วย
ขับดีด้วย
ใช่ครับดีกว่าเดิมเยอะครับ
ต้องเล่าก่อนนะในฐานะที่เป็นคนใช้งานจริงพี่ขับขี่ทุกวันแล้วมันนี่คือรถใช้งานประจำชีวิต
ใช้งานประจำครับใช่ครับใช้งานก็คือใช้ส่งรับส่งลูกแล้วก็ส่งของอะไรเงี้ยครับ
ลองถ้าแบบภาพรวมว่าการขับขี่อัตราเร่งอะไรมันเป็นไงพี่รู้สึกว่าโอเคไหมชอบขนาดไหน ในมุมมองที่แบบเราไม่ได้ขับเร็วด้วยนี่คือการใช้งาน
มีข้างอีกนิดนึง ใช่ครับ ผมว่าเพราะตอนนี้สำหรับผมผมว่าโอเคแล้วในการขับทรงขับแซงรถมันขับสบายครับ
อืม
ขับแล้วมันไม่เหนื่อยไม่รู้สึกว่าเหนื่อยเลยเวลาขับ ผมขับไปบางปงบางปูเงี้ยมันที่เคยขับมาคือมันเหนื่อย
อ่าฮะ
ใช่ครับ
แล้วพวก balance รถทรง
balance ดีเพราะว่าผมชอบตรงที่ว่ามัน balance ดีมากผมเป็นคนขับแขนเดียวครับ
ครับ
เวลาผมปล่อยมือผมว่ามันสำคัญแต่คือขับอัลฟาเนี่ยผมจังหวะที่มันแบบเราจะต้องมีเกาน่งเกาหน้าอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยครับผมปล่อยมือแล้วมันนิ่ง balance มันดี
<laughs> แล้วก็ อย่างรุ่นนี้พี่เนาะก็ Horizon 300 R รุ่นนี้เป็นรุ่นแต่ง หลายคนอาจจะเคยเห็นว่ามันจะมีสปอยเลอร์หลังมาด้วย
ใช่ครับ
ก็จริงๆจากโรงงานก็จะเป็นมีเบาะ
มีมาด้วยก็คือมีมาแล้วแล้วก็มีเบาะมาให้ด้วยอยู่แล้วอย่างนี้ครับแล้วแต่
ก็คือมีเบาะคนซ้อนมาก่อนแล้วก็มีสปอยเลอร์แถมมาให้
ใช่ครับ
อยู่ที่เราจะ
ก็แล้วแต่ว่าจะใช้แบบไหน
สมมติถ้าเราขับคนเดียวอยากเท่ๆหล่อๆก็เป็นสปอยเลอร์หลังก็ได้แต่ถ้าอย่างพี่มีลูกมีแฟน
ใช่ก็เอานั้นมาใส่ใช่ครับ ผมใช้งานจริง ใช่ครับ
ก็นั่งได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วก็ถามหน่อยพี่ตอนนี้เครื่องยนต์พี่ยังเป็น step เดิมโรงงานอยู่
เครื่องเดิมเครื่องเดิมครับผมแล้วก็มีแค่ท่อกรองอันเดียวแล้วก็กรองอากาศอีกอันเดียวแค่นั้นเองนอกนั้นเดิมหมดข้างเดิม
แต่ 300 ซีซีมันก็เพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้วแต่
ถามว่าเพียงพอไหมแต่ว่าถ้าผมว่าถ้าเอาจริงๆถ้าทำข้างเพิ่มอีกนิดนึงผมว่าน่าจะขับสนุกกว่านี้เยอะ
ก็คือ step ง่ายๆก็คือไปไล่ชุดข้างใหม่
ข้างก่อนใช่ครับข้างแล้วค่อยไปจูนเอา
อย่างพี่อ่ะโปรเจกต์พี่มีไหมโอกาสลงไปยุ่งเกี่ยวกับเครื่องยนต์
มีครับ ก็คือกะว่าจะ ทำข้างก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไป อาจจะแฟลตกล่องหรือไม่อาจจะใส่กล่องเพิ่มเอาคิดอยู่สองอย่างนี้แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาไล่เรื่องเบรกหลังใหม่
ครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยวนกลับไปเครื่องใหม่
เพราะ ทำแรงแล้วก็ไม่อัพเบรกก็ไม่ได้เนาะ
ใช่ครับไม่ได้ครับ
ทีนี้เดี๋ยวต้องมาคุยเรื่องความประทับใจเกี่ยวกับรถบ้างพี่
<laughs> ครับ
ขอภาพรวมเลยพี่ประทับใจจุดไหนบ้างแต่แบบความสวยงามดีไซน์
เริ่มตั้งแต่ดีไซน์ ทรงรถแล้วก็การขับขี่ ผมว่าผมชอบเลยเพราะว่า balance มันดี
ขับไปไหนมีแต่คนทักไหมพี่มันอย่างแรกคือมันเด่นมันไม่ซ้ำใคร
ใช่ครับใช่ครับก็
มีแต่คนชวนคุยนะ
มีเรียกคนชวนคุยตลอดเลยครับ
มีอันนี้ยืนยันเลยอันนี้ยืนยัน
<laughs> มีคนชวนคุยตลอดครับ
มีแต่คนจอดปั๊ม
รถสวยอะไรเงี้ยครับยี่ห้ออะไรครับอะไรเงี้ยครับ
อัตราเร่งดีอยู่แล้วเพียงพออยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
balance รถดี
balance รถดีครับผม
ช่วงล่างดี
ขี่ปล่อยมือได้สบาย ช่วงล่างทำมาดีแล้วทรงรถก็ ถือว่าถูกใจที่สุดณตอนนี้แล้วอะไรเงี้ยครับ
จะขับคนเดียวจะหล่อเท่ก็ได้หรือจะเป็นครอบครัวใช้งานจริงก็จบได้ในคันเดียวอันนี้คือเรื่องความประทับใจเกี่ยวกับรถทีเนี้ย
ได้ ใช่ใช่ครับ
ศูนย์บริการพี่เล่าให้ฟังหน่อย
ศูนย์บริการผมกล้าพูดได้เลยว่าไม่มีแบรนด์ไหนมายกรถให้ถึงบ้านและเอารถมาส่งให้ถึงบ้านถ้าในกรณีที่เคลมรถมีปัญหาถึงขั้นกับขับไม่ได้หรือว่าไม่ควรขับต่ออะไรเงี้ยครับไม่มีที่ไหนมาสไลด์มายกให้ถึงบ้านแล้วเอากลับมาส่งให้ถึงบ้านนะครับผมว่าที่เนี่ยเคลมง่ายมากขับเข้าไปคืออะไรเสียนิดหน่อยเขาเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยอะไรไม่ได้เสียถึงมันเขาเห็นเขาเจอเขาก็เปลี่ยนให้
ครับ
<laughs> ใช่ครับ
ทำเกินอันนี้ทำเกิน
<laughs> ใช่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 ครับ
ก็จริงๆก็ไม่ได้ซับซ้อนนะเพราะรถอ่ะใช้ไปไงก็ต้องเสียเป็นเรื่องปกติแล้วของพวกนี้
ใช่มันไม่ว่าจะแบรนด์ไหนมันมีออกมาจากโรงงานผมว่ามันมีจุดที่มันจะต้องมีปัญหาเกือบทุกแบรนด์แหละครับ
สุดท้ายอ่ะก็คือไปวัดกันที่การบริการหลังการขายครับการดูแลว่าเฮ้ยเขาดูแลเราขนาดไหนให้ขนาดไหน
ศูนย์ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ อย่าเพิ่งไปท้อว่าแบบอุ้ยเพิ่งขับมาได้แป๊บเดียวเลยพังอะไรเงี้ยคือแบรนด์ที่มันขายเยอะกว่านี้เขาก็พังเหมือนกันครับ
แต่เอาจริงนะดีมากๆพี่สมมติอะถ้ามีรถมาสไลด์ไปคือเราไม่ต้องเสียเวลาเราโทรแจ้งแล้วเขามาสไลด์
ใช่ อย่างผมอะผมมันจะพิเศษตรงที่ว่าศูนย์เนี่ยเขามีรถให้ใช้ใช
มีรถให้ใช้งานอีก
่ครับถ้าเราขับเข้าไปเนี่ยเราขับเข้าไปเคลมเนี่ยถ้ามันต้องจอดเนี่ยเขามีศูนย์เขามีรถให้ใช้แต่ผมอะมันใช้ไม่ได้
ครับ ครับ
เขาก็บางทีเขาก็ศูนย์จะถามแล้วว่าขับมาได้ไหมอะไรเงี้ยถ้าขับมาไม่ได้เดี๋ยวผมไปยกให้อะไรอย่างงี้ ใช่ครับ
ดีมากเพราะอย่างผมประสบการณ์ผมอย่างเนี้ยเพิ่งเอารถไป service มาอย่างเนี้ยแบรนด์อื่นไปนั่งรอแบบโอ้ 4-5 ชั่วโมงมันก็รู้สึกเสียเวลาถ้าสู้มีรถมาสไลด์แล้วเราก็อยู่ห้องทำงานอะไรนู่นนี่นั่นไปแล้วก็ถึงเวลาเขาก็
อ่าฮะ ครับ ใช่ครับ อ่าฮะอ่าฮะ ต้องเอามาส่งใช่ครับ
คืน มันดีกว่ามากตรงจุดเนี้ย
ใช่ครับผมชอบเลยเป็นแบรนด์คนไทยที่ถือว่าดีเลยครับ
ทีนี้อยากให้แนะนำคนที่กำลังสนใจหรือมี Horizon 300 อยู่แล้วจะรุ่น Standard หรือ SR ก็ได้พี่ว่า เฮ้ยถ้าอยากเริ่มแต่งอ่ะแนะนำยังไงบ้างครับพี่
ก็ถ้าผมแนะนำก็คือแนะนำให้เปลี่ยนโช้คหน้าโช้คหลัง แต่ถามว่ามันดีไหมคือรถเขาทำมาดีอยู่แล้ว
คือต้องเล่าอย่างนี้ก่อน
แต่ตัวผมอยากให้มัน performance มันดีขึ้น การขับขี่มันดีขึ้น feeling มันดีขึ้น handling มันดีขึ้นก็คือ แต่ถามว่าถ้ามันของเดิมมันดีไหมมันดีครับ มันดีอยู่แล้วล่ะ
เดิมๆโรงงานอ่ะมันเพียงพอต่อการใช้งานแล้วครับแบบทั่วไปแต่อ่ะอย่างพี่บุญอยากเอาไปซิ่งอยากแต่งให้หล่อขึ้นครับปฏิเสธไม่ได้ว่าของพวกนี้มันทำให้รถมันมีความพาวครับมันมีความแบบ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ใช่ด้วยความผมเป็นคนชอบแต่งรถอย่างเงี้ยครับแต่งทุกรถแหละครับมีรถอะไรก็แต่งหมด
หล่อขึ้นกว่าเดิม <laughs> โอเคอันนี้คือช่วงล่างก่อนเพราะรถ
ช่วงล่างก่อนครับแล้วก็ค่อยไป
พี่
เบรก แล้วก็กรอง
กอง
อากาศก็ถ้าเปลี่ยนได้ก็ดี
รู้สึกว่า feeling มันดีขึ้น
ดีขึ้นใช่ใช่ครับขี่ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็ค่อยไปไล่เก็บเบรกเอาอะไรเงี้ยครับแล้วแต่
ก็ที่เหลือแล้วแต่ความชื่นชอบนะบางคนอาจจะไปแบบโดดท่อก่อนก็ไม่ผิดเหมือนกัน
ท่อก็ได้อะไรเงี้ยครับ
ทีนี้ต้องเล่าความพิเศษของรุ่น 300 SR ก่อนตัวชุด fairing ข้างบนเขาอ่ะเขาจะมีการปาดเว้าเพื่อให้ใส่ปั๊มได้เลยอ่ะถ้าคุณเห็นในท้องตลาดอ่ะถ้าอยากใส่พวกปั๊มเบรก master ข้างบนน่ะมันอาจต้องมีการปาดชุดสีนู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่
อ่าฮะครับ ใช่
คันนี้เขาเรียกว่ามี detail มาแล้วคือออกแบบให้มันเว้ามาจากโรงงานแล้วไม่ต้องไปแบบเสียดายรถเวลาเราใส่ปั๊มแต่งอย่างนี้ก็คือสามารถจับยัดได้เลยครับ
วาวมาแล้วใช่ครับ ต้องมาปาดต้องมาเจาะ อันนี้ใส่ได้เลย
อันนี้ดีตั้งแต่แรกเลยแล้วก็อย่างที่บอกไปว่า detail รถของคันนี้ detail รถเขาออกแบบดีมากๆไม่ว่าเป็นพวกสติ๊กเกอร์ความชุดสีชุด fairing อะไรต่างๆนะงานคุณภาพงานนี้ครับไปสังเกตได้เลยไปจับได้เลยไปจับคันจริงได้เลยหรือไม่ก็เนี่ยถามพี่บุญก็ได้คือพวกชุดสีเนี่ยดู
สติ๊กเกอร์ใช่ครับ
detail งานเขาความคมความกริบของ
ใช่ชุดสีสวยครับใช่ครับใช่ครับ
ชุด fairing ของเขาอะ คือแบบดีดี
ทำมาดี
ดีมากๆครับสำหรับเรื่องแต่งก็ประมาณนี้เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เรื่องนี้มันอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนครับบางคนอาจจะอยากได้ของแต่งเพิ่มขึ้นเพิ่มความสวยความพาวให้กับรถครับอันนี้แล้วแต่ชอบเลยเดิมๆโรงงานผมยืนยันว่าเอาอยู่พี่มีอะไรฝากแนะนำไหมว่าเอ้ยสำหรับ คนที่กำลังสนใจ Horizon 300 SR หรือตัว Standard ก็ได้ว่ามาลองขี่ดู
ชอบก็จัดเลยครับอย่าลังเลผมว่ามันเป็นรถที่ดีครับดีเลยผมชอบ
รถดีแล้วก็ศูนย์บริการดี
ศูนย์บริการดีแน่นอนเลยครับสุดยอด
เท่านี้ก็ เพียงพอแล้วเนาะมันจะเป็นที่เราจะซื้อเก็บไว้ในโรงรถสักคันหนึ่งครับ
ใช่ครับ
ประมาณนี้ครับพี่บุญครับยังไงก็อยากให้พี่ฝากให้กับคนที่กำลังสนใจ
ครับผม
Horizon 300 ครับ
ครับผมสำหรับใครที่เล็งๆไว้ยังไม่ตัดสินใจก็ขอให้ตัดสินใจเลยนะครับรถดีครับสมรรถนะดี ทรวดทรงดีครับขี่ balance ดีมากครับผมฝากอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องศูนย์บริการครับไม่มีที่ไหน service ดีๆเท่าที่นี่เลยครับ
ต้องพูดอย่างนี้เลยสำหรับ Horizon 300 SR ของพี่บุญนะคันนี้เรียกว่าแต่งสุดในประเทศแล้วครับใคร คิดคอนเซ็ปต์ไม่ออกนี่คือตัวอย่างที่ดีครับ แล้วก็ส่วนใครอยากทดลองขับขี่หรืออยากสัมผัสคันจริงครับ ไปที่ศูนย์บริการ Alpha Volantis ใกล้บ้านได้เลยครับ หรือก็ติดต่อสอบถามได้ที่เพจ Facebook ของเขาก็ได้เช่นกันครับ ที่สำคัญครับพี่ฝากช่องทางการติดต่อของพี่หน่อยครับ
ช่องทางการติดต่อก็ Facebook กับ IG ครับผมเอกพลอยู่วิจิตรครับเป็นภาษาอังกฤษครับผม
ชื่อ โอเค
ครับ
ประมาณนี้แล้วกันครับเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจครับเราด้วยชาว BoxZa Racing ไว้คลิปหน้าผมจะพามารีวิวรถรุ่นไหนอีกจะพาไปดูรถรุ่นไหนก็สามารถติดตามมาได้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ